มัน มันเป็น musical ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นแนวที่เราที่เราไม่เคยทำนะครับมันมีมันเป็นมันมีอีกอีกมันเป็นมิติใหม่อ่ะที่ที่เรา มันคือในเรื่องของวิธีการนำเสนอ แต่ในขณะเดียวกันหัวใจของมันและมันและ heart ของมันเนี่ยมันมันยังมีความกินใจซาบซึ้งเหมือนเดิม เหมือนกับไม่ไม่แพ้ musical เรื่องอื่นๆที่ที่ที่เราเคยทำมาเลยเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องเห็นว่า visual ต่างๆ หรือว่า sound design ต่างๆ มัน มันมันแตกต่างมากอะแล้วมัน มันสนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วมันแต่ในขณะเดียวกันมันก็ซาบซึ้งแล้วกินใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับเอ่อ มันไม่ใช่เรื่องของของคนมาตีกันแล้วทำไมเราจะต้องมาดูไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อเพื่อนเป็นเรื่องเรื่องของมิตรภาพ มีเรื่องของความรัก มีเรื่องของของครอบครัว มีมีเรื่องของการในเรื่องของว่าการ เรียกว่าการเลือกที่จะ เดินทางในชีวิตมันมันมันเป็นยังไงแล้วแล้วมันจะแล้วมันจะต้องออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหมันมันมีมันมันมีหลากหลายมากเลยนะครับมารวมรวมอยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยผมว่ามัน ส่วนตัวต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆที่ที่ได้ทำเรื่องนี้ออกมาแล้วออกมาเป็นแบบนี้
จากจากกระแสตอบรับในรอบ preview ที่ผ่านมาหลายคนบอกว่า ไม่คิดว่ามันจะสนุกและดีขนาดนี้พี่บอย
ใช่
มันเกินคาดจากความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยความรู้สึกพี่บอย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าคือคือเขาบอกว่าตอนแรกที่ได้ยินว่าจะเอาเรื่องนี้มาทำเขาก็ถามกันว่าทำไมฉันจะต้องมาดูคนตีกัน บนเวทีผมบอกเฮ้ยมัน มันไม่ใช่อยู่แล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วเพราะในในความเป็น musical ยังไงยังไงเราก็ด้วยความเป็นเราด้วยอ่ะด้วยความเป็นเราแล้วด้วยด้วยความความที่เราแล้วคือคือเราเห็น เราเห็นว่ามันมี เรามีมันมีมิติอื่นที่เราจะสามารถทำ musical ให้มัน ให้มันแตกต่าง ให้มันว้าวไปอีกทางหนึ่งได้ แต่ในขณะเดียวกันกันอย่างที่บอกครับด้วยด้วยด้วยเอ่อด้วยหัวใจของตัวละครแล้วอ่ะมันมีความกินใจ มันมีความซาบซึ้งมันมันมันระเบิดอารมณ์ออกมาได้ได้ได้เยอะแยะเลย
หลาย
พี่บอยครับอย่างน้องนายหลายคนจับมองว่าไม่น่าจะทำได้แต่เขาทำได้ดีเกินคาดเราเคี่ยวเข็นยังไงกว่าเขาจะ
คือต้องบอกเลยว่าหัวจิตหัวใจของเขาเนี่ย คืออยู่กับตรงนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเลยตรงนี้แล้วเขาก็ทุ่มเทมากๆ แล้วเขาก็ทำออกมาได้แบบชนิดที่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามหัศจรรย์มากๆมันมหัศจรรย์มากๆนะครับเอ่อโอเคเขาเป็นนักแสดงเขาไม่ใช่นักร้องแต่ด้วยการร้องของเขา เอ่อในความเป็นตัวละครของแดงไบเล่เนี่ยอารมณ์มันพรั่งพรูออกมาซะจนมันมันขนลุกอ่ะ เราก็ต้องตบมือให้เขาอ่ะเราก็ต้องตบมือให้เขาแบบอย่างแรงเลยด้วยนะฮะคือคือคือมันมัน หลายหลายคนเอ่อเอ่อ ผมเชื่อว่า ไม่ไม่เคยเห็นนายในการแสดง แบบนี้ในบทบาทแบบนี้ใน character แบบนี้ แต่ว่ามันเขาเต็มเขาเขาเต็มร้อยมากๆ แล้วเราเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์มากว่านี่นี่คือนี่คือนี่คือแดงไบเล่สำหรับเอ่อ musical
อย่างนักแสดงในเรื่องนี้หลายคนอย่างนายเองเทศเองอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะมาแสดงจริงหลายคนเขาก็แบบ
เขายังนึกภาพไม่ออกอ่ะพี่บอย
กังวลว่าเขาจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า แต่ว่าโอ้โหคือเราก็เราก็ฝึกซ้อมกันนะครับ แต่แต่ถ้าไม่ได้ความธรรมชาติของเขา แล้วก็เอ่ออารมณ์เต็มร้อยของเขานะครับเอ่อในในในการฝึกฝนในการแสดงเนี่ยก็ไม่มีทางได้ออกมาแบบนี้สำหรับผม cast เนี่ยคือก็เป็นก็เป็นถือเป็น dream cast อีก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  cast หนึ่งเลยด้วยซ้ำสำหรับสำหรับ musical
จริงๆพี่บอยก่อนที่จะได้เทศกับนายมาพี่บอยเห็นอะไรในตัวเขาว่าเขาแสดงได้จนเข้ามาเป็นคนเกียรติ academy ของเราเนี่ย เราคิดด้วยนะว่าเขาน่าจะไปได้บนเวที
ตรงนี้ฮะ
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เขาเขาเขามีตรงนี้ คือคือคือในความ musical เนี่ยเอ่อเอ่อผมคิดว่ามันมันต้องมีความ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องมีหัวใจที่อยากอยากจะทำสิ่งดีๆออกมาก่อนนะแล้วพอเขามีตรงนี้แล้วเขาก็
ใจมาก่อน
เทคิวเททุกอย่างให้ แล้วก็โอเคมันมีการ test แหละว่าว่าว่าเขาร้องเพลงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบ เฮ้ยมันได้อ่ะมันได้แล้วเราก็เต็มที่ไปกับเขาอ่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ก็เสริมในสิ่งที่เขามีดี แล้วเราก็ใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือคือ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็จะเซอร์ไพรส์กับหลาย ๆ สิ่งที่มันอยู่บนเวทีนี้ คนดูบอกได้เลยว่ามีมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าทั้งจากการแสดงของนักแสดงทั้งกับจากนายก็ดีจากเทศก็ดีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับไอซ์คุณเคยเห็นแล้วในแฟนฉัน The Musical แต่ครั้งนี้เขาก็มาในอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเอ่อเอ่อที่มัน เรียกว่า
พี่
โอ้โห
พี่บอยมีเทคนิคอะไรในสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาในหลายๆคนที่ไม่มั่นใจตัวเองว่าเออตัวเองจะเล่นได้อะไร
ก็ลองทำดูอะครับ คนเรามันก็ต้องลองทำแล้วพอลองทำแล้วพอทำไปเรื่อยๆ แล้วพอมันได้อะคราวนี้เขาก็ มันก็เต็มที่อะ
คุณบอยคะจากเสียงชื่นชมนั้นทำให้เราแบบว่าแบบว่าใจฟูหรือว่ามันอินขนาดไหนคะ
เออ ดีใจดีใจมากๆ ดีใจมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่า แหมสังคมสมัยนี้นะ โลกสมัยนี้บางทีแล้วเนี่ยเอ่อยังไม่ทันได้ดูก็ตัดสินไปแล้ว อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันแย่มาก แล้วมันจะไม่มันจะไม่มีงานดีๆออกมาหรอก ถ้าเผื่อทุกอย่างเนี่ยมันมันมันถูกตัดสินไปหมดแล้ว
ทำให้รู้สึกน้อยใจไหมคะที่บอกว่ายังไม่ทันดูเลยแล้วก็ติด
นะครับ อ๋อใช่ครับ เพราะว่าหลายคนก็พูดเนี่ยอะไรทำไมฉันต้องมาดูอันธพาลตีกัน เพราะมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับแล้วทำให้คนกลายเป็นไม่กล้า ไม่กล้าแล้วยังไงเหรอ คือมันจะไม่มีอะไรใหม่ ๆ มาเลยเหรอสำหรับในในเรื่องของของของเอ่อวงการบันเทิง ไหนบอกว่าอยากได้อะไรใหม่ ๆ ไม่อยากได้อะไรซ้ำๆซ้ำซากจำเจ ก็มีของใหม่มาแล้วอ่ะ
แสดงว่าสยบทุกคำคอรหาก่อนหน้านี้
<laughs> ผมผมผมก็ผมก็มั่นใจมาก ๆกับกับกับเรื่องนี้ว่ามันมันมันเต็มอิ่มมาก ๆ แล้วก็ถ้าฟังเสียงและความรู้สึกจากคนดูที่มาดูจริง ๆ นะครับ ในแต่ละรอบจริง ๆ เสียงปรบมือเสียงเชียร์เสียงร้องไห้
เสียงกรี๊ด
เสียงกรี๊ดมันเต็มไปหมดอ่ะ มันเต็มไปหมดในในในทุกๆรอบอ่ะฮะมันมันแปลว่าอะไรอ่ะมันมันแปลว่าคนดูเขาก็ enjoy ที่จะมาที่มาดูตรงนี้ แล้วก็มีความสุขที่มาดูตรงนี้ แล้วก็ได้ได้ได้รับความอิ่มเอมเต็มอิ่มที่จะมาดูตรงนี้เพราะนั้นเพราะนั้นก็เออมาดูก่อนนะครับ
อ่าอย่าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินอะไรมากมาย
อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้พี่จะ
แต่พี่ว่าพี่ว่าอย่างอย่างชิ้นที่ฉากแอคชั่นเราออกแบบยังไงถึงออกมาสวยงามขนาดนั้น
อ่ะฉากแอคชั่นคือบอกได้เลยว่าในการทำ musical คุณจะมาดูคนเตะต่อยตีกันเป็นคิวบู๊เหมือนในหนังในละครทีวีทั่วไปมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับมันมันมันไม่ใช่อยู่แล้วไม่งั้นเราไม่มาทำเป็น musical หรอก ในความเป็น musical มันมีลีลา มันมีการ choreograph มันเป็น dance number มันเปรียบเสมือนการเต้น แต่มันเป็นการเต้นที่
มี slow
ที่มันออกแบบมาแล้วเต้นแบบสมัยใหม่ด้วยนะ เต้นแบบสมัยใหม่ด้วยนะ บางคนก็ไปยกตัวอย่าง musical เอ่อเอ่อคนละยุคกันก็บอกเออไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเอ่อเอ่อแต่อันนี้มันสมัยใหม่ ถ้าคุณประทับใจกับฉากแอคชั่นจากฟ้าจรดทรายที่มี slow motion อันเนี้ยผมว่ามันอีกเลเวลหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ
แต่พี่บอยรู้สึกยังไงบ้างหลายคนบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าคนนึกว่าเป็นฉากตีกันแต่พอคนได้ไปดูแล้วเขาบอกอยากให้ตีกันทั้งเรื่อง
นั่นน่ะสิ
รู้สึกยังไงกับกิมมิคของ
นั่นน่ะสิ
เออรู้สึกยังไงกับตรงนี้
นั่นน่ะสิ
นี่พี่บอยเรา
ก็
spoil ให้คนที่ยังไม่ได้ดู
ก็ ก็นั่นแหละครับ คือมัน มันเป็น dance number ที่ประกอบกับแสงสีเสียงนะฮะ แล้วก็อีกอันนึง อีกความพิเศษอีกอันนึงก็คือก็ต้องบอกว่าคือฉายาเขาคือปุ๊ระเบิดขวดเนี่ย
อ่ะ
เขาก็ต้องปาระเบิด
อ่า
ปาระเบิดขวดมันก็เป็นควันออกมาแต่ว่าพอควันออกมาเนี่ย
อ่า
ตัวละครที่ตีกันอยู่เนี่ยหายใจไม่ออกอะต้องทำยังไงอะก็ต้องหาอะไรมาปิดปิดจมูกเขาอะเขาไม่มีผ้าอะไรมาปิดจมูกเขาก็ถอดเสื้อของเขามาปิดจมูกอะ
อ่ะ เออ
แฮชแท็กที่มาพร้อมกับรีวิว
ฮะ
ละครเวทีมาก็คือเมากล้ามค่ะ
เมากล้ามครับก็ก็อันนี้ก็ก็มาดูกันเถอะครับ
อยากบอกอะไรคนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ดูมั้ง
ก็มาเขาดูนะครับคุ้มครับ
โอเคป่ะเอาพี่บอยฝากอีกทีสำหรับสองสี่เก้าเก้า
อ่ะพี่บอยฝากสุดท้ายแล้วฝากถึงนางเอกหน่อยหลายคนชมนางเอกว่าดีมาก
สอง สี่เก้าเก้าก่อน
โอ้โห ออลลี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งในในคนที่เรา เจอว่าเป็นนางเอก musical ที่สุดยอดอีกคนหนึ่งเลยนะครับด้วยด้วยลีลาการร้องน้ำเสียงแล้วก็พลังแล้วก็ เซ็กซี่มาก <laughs> นะครับเอ่อแล้วก็คือคือคือเขา ผมว่าเขา deliver ได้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 อย่างที่เราต้องได้อย่างที่เราอยากได้เลยแหละแล้วคือ number ของเขาก็ต้องบอกบอกว่ามันมัน จากที่ มีรอบ test audience ต่างๆแล้วก็ก็รู้สึกได้ว่าคนดูก็คือแบบโอ้โหปรบมือเสียงกรี๊ดชื่นชมกันมากๆนะครับบูมไดมอนด์ ก็โอ้โหเสียงร้องของเขาก็มีเสน่ห์เหลือเกินก็ก็กินใจนะครับปุยฝ้ายก็โอ้โหอันนี้ก็
เออเอาแม่ครับเป็นแม่เอาอยู่มา
มามาน้อยแต่มานะโอ้โหอันนี้ก็นะเขาก็เขาก็เขาก็ต้องเขาเขาเขาก็คือเขาก็คือปุยฝ้าย <laughs> เขาไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้น มัน มันมันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราแล้วทำให้เราคาดไม่ถึงเนี่ยเยอะ
พี่บอยงั้นเราขอรบกวนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละครของโตโน่
เอ่อเลื่อนไปก่อนครับยังไม่มีกำหนดฉายครับ
ไม่มีไม่มันเลื่อนหรือว่ามันขยับเพราะ
ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบ เดี๋ยวขอดูอีกที
กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมีผลต่อละครไหมครับพี่บอย
เอ่อก็ต้องบอกว่ามีครับ
แล้วมัน
เรียกว่าภายในปีนี้จะได้ดูไหมคะหรือว่ายัง
ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง
พี่บอยพี่บอยกลัวไหมครับว่าเนื้อหาในละครกับเรื่องข่าวมันมัน contrast กันนะครับมันขัดแย้งกัน เพราะในละครมันเป็นตัวละครที่ต้องรักมากเป็น
ก็
รักเดียวใจเดียว
คนแบบ
ก็ก็เลื่อนไปก่อนละครับ
เรื่องนี้คือเขายังไม่ได้ถอนตัวหรือว่าอะไรใช่ไหมพี่บอย
ไม่จะถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
แต่เรื่อง
ถ่ายจบไปแล้ว ยังไม่ทราบเลยครับขอดูอีกทีหนึ่ง
มันน่าจะมีโอกาสจะกลับมาใช่ไหมครับถ้าในมุม
ก็ ก็หวังว่าครับ <laughs> ไม่งั้นมันก็เสียดายสิใช่ไหม
เออ
ครับ
ได้ได้มีโอกาสได้คุยกับโตโน่โดยตรงไหมคะ
ยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับก็เอ่อครับยังไม่ได้คุยยังไม่ได้
คือยังไม่ได้คุยกับเขาเลยไม่สื่อสาร
ครับยังไม่ได้คุยครับ
แต่ว่าไรกำหนดในการในเลื่อนไปก่อนอย่างไรกำหนด ครับครับ
เลื่อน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 ออกไปก่อน
และและอีกโปรเจกต์หนึ่งอะค่ะที่เล่นกับน้องอิงฟ้าเห็นว่าเขาขอถอนตัว
อ๋อครับครับครับ
แล้วได้คนใหม่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ามาดู twenty four ninety-nine The Musical กันเยอะนะครับ มันสนุกมาก มันกินใจมาก มันเป็น musical
ตีกันทั้งเรื่องครับ
อืม
พี่บอยพูดเอง
อยากให้มีฉาก
เอ่อ
สามภาค
อ่ะอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกบอกว่าตอนแรกก็แบบกลัวคนตีกัน แต่พอมาดูแล้วทำไมหลายหลายคนบอกว่าบอกตีกันทั้งเรื่องเถอะเออ
มีมีมีคอมี
ตี
ไม่มันแสด
คอมเมนต์บอกว่าอยากอยากให้เพิ่มซีนนั้นค่ะ
เออ
ยืดเวลาไปสักชั่วโมง
ยืดเวลาอีกนิดนึงใช่ไหม
เออเพิ่มอีกอีกองค์หนึ่งได้เลย
อ่าอันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาหมายถึงอะไรกัน
อ่า
นะครับเพราะว่าจริง ๆ อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่จะตีกันมันมันโอ้โหมันมี creativity มันมี production มันมีแสงสีเสียงเข้ามาแล้วมันมีลีลาที่มัน สุดยอด